เขาขยันทั้งชีวิตเลยนะ บางคนนี่เราเห็นเขาแบบตื่นมาทำงานตั้งแต่ตีสามตีสี่อะ ชีวิตเนี้ยจนเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ยังไม่รวยเลยอะ ทำไมบางคนพลาดแล้วชีวิตไปต่อได้ ทำไมบางคนพลาดครั้งเดียวไม่เอาอีกแล้ว หยุด กลายเป็นเหมือนกลายเป็นคนล้มเหลวไปเลย
เขาอาจจะเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้
ค่ะ
แล้วแบบมันเครียดมันยุ่งอะ
อืม
แล้วทำทำผลสุดท้ายอะมันล้มอะมันเหนื่อยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Talk กับป๊าอีกแล้วนะคะ รายการที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะชอบถามกันในครอบครัวนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังด้วย เป็นประโยชน์อะไรยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์รายการนี้ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตถามป๊าป๊าเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่ผ่านโลกมาอายุ ห้าสิบ กว่าปีแล้วแหละนะคะ แล้วก็ทำงานมาอีก สามสิบ ปีนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนด้วยนะคะ คือผ่านมาทุกรูปแบบแล้ว ตั้งแต่ชีวิตแบบลำบากที่สุด ต้องโบกรถกลับบ้าน จนทุกวันนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ อยากจะถามวันนี้จะเป็นเรื่องที่คนหลายๆคนสงสัย เราจะชอบคิดว่า เอ้ย เหตุการณ์แบบนี้คือพระเจ้าลงโทษหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นคำถามแรกเลย ทำไมคนบางคนอะป๊าป๊าเขาขยันทั้งชีวิตเลยนะ บางคนนี่เราเห็นเขาแบบตื่นมาทำงานตั้งแต่ตีสามตีสี่อะ แต่เขาชีวิตเนี้ยจนเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ยังไม่รวยเลยอะ มันเกิดอะไรขึ้นคะป๊า
คือถามว่าทุกคนน่ะมีหน้าที่มีงานทำเนาะแต่ที่บอกว่าคนนี้ขยันน่ะองค์ประกอบได้หมดเลยแต่ไม่รวย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าขยันทำอะไรอะ
อืม
ถ้าขยันแต่เขาทำงานกินเงินเดือน
ค่ะ
หรือทำในสิ่งที่มัน
ค่ะ
มันไม่ใช่ธุรกิจหรือมันจะโตเนาะ
ค่ะ
แต่ขยันมากเลยป้าป้าจะเปรียบเทียบกลัวเดี๋ยวมันไปกระทบเนาะเอางี้แล้วกันคือคือคือสมมติว่าคนกินเงินเดือนเต็มที่ก็จะโตกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้โบนัสกี่เดือน
ค่ะ
โอเคตรงนี้ถูกไหมแล้วจะแบบรวยเลยมันคงไม่ใช่ละแล้วก็เป็นคนหมู่มากที่เขาทำงานแต่เขาขยันแต่ทำธุรกิจเหมือนกันนะแต่ธุรกิจนั้นอ่ะมันเป็นไซส์ที่มันเล็กมากเพื่อเลี้ยงครอบครัวที่ป๊าป๊าเคยแชร์ว่าป๊าป๊าเคยทำมอไซค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าคือแบบนั้นอ่ะ
อ๋อก็ขยันนะ
คือขยันแค่ไหนก็ เต็มที่มันก็ได้อยู่ประมาณเนี้ยถูกไหมฮะแต่มันมันมีมีอะไรที่ที่มันจะไปได้มากกว่านั้นไหม
ค่ะ อ
เนี่ยตรงเนี้ยื
ม
มันอยู่ที่เราอ่ะเราขยันแล้วเราไปทำเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเราขยันแล้วมันมันแบบที่หนูถามอ่ะ
ค่ะ
หนูหนูป้าเชื่อได้ว่าหนูต้องน่าเคยเห็นหรือว่าแบบสมัยเรียนอย่างเงี้ย
เห็น เห็นเยอะมาก บางคน
อ่า
ห้าสิบหกสิบ
คือตื่นตีสี่ตีห้ากลับบ้านค่ำแทบจะไม่หยุดเลย
ค่ะ ถูกต้อง
แต่แต่ก็ยังลำบาก
ค่ะ บางคนตอนอายุเยอะแล้วอะ อายุเยอะแบบอาจจะเป็นคุณพ่อป๊าป๊าได้อะ เขาก็
ถูก
ยังขยันทำงานอยู่อะ
มันอยู่ที่ เอ่อ แนวการความคิดอะ เพราะว่าหนูสังเกตไหมว่าทำไมเอาแค่ในประเทศไทยเนาะทำไมมีเป็นพันๆหรือเป็นหมื่นๆรายการ
ค่ะ
อาชีพเลยอะแต่ทำไมทุกคนไม่ไปทำร้านทองทั้งหมดอะ
ค่ะ
เพราะใครทำทองส่วนใหญ่ก็ต้องรวยเนาะ
ค่ะ
ทำไมทุกคนไม่ไม่ไปทำเพราะว่าความคิดคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเขาทำขยันแต่เขามีความสุขอะเขาอาจจะความสุขตรงที่ว่าเออเขากินมังสวิรัตินะอ่าเขาก็ความสุขตรงที่ว่าเขาได้กลับบ้านทานข้าวพร้อมครอบครัวเนี่ยความคิดคนมันจะแตกต่างเนี่ย
อืม
ครับ
โอเคค่ะ อะ ขอ มาอีกหนึ่งคำถาม อันเนี้ยดูเหมือนใกล้ ๆ กัน ดูเหมือนเป็นคนประเภทเดียวกัน คือทำไมบางคนเนี่ยเก่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ขออนุญาตแยกก่อนนะ คนเก่งกับคนขยันเนี่ยในความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ คนเก่งเนี่ยคือไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย เขาก็จะได้สิ่งดี ๆ ตามมาตลอด ส่วนคนขยันเนี่ยก็คือต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อย ถึงจะไปถึงความสำเร็จได้ อันเนี้ยย้อนกลับมาว่า แล้วเก่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จล่ะ คืออะไรอะคะ เขาได้ทุกอย่างเลย
เก่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องดูว่าองค์ประกอบที่เขาเก่งเนี่ยแล้วมันสำเร็จเนี่ยสำเร็จในแง่ไหน
ค่ะ
สำเร็จในแง่ที่แบบถ้าทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ
ค่ะ
อาจจะไม่ถูกใจเจ้านายป่ะไม่เดินตามนโยบายบริษัทป่ะ
เป็นอย่างงี้ เป็นเก่งแบบตอนอยู่ในองค์กรได้เป็น คือเป็นตัวท็อปขององค์กรเลย เป็นระดับบริหารเลย เพราะว่าคุมทีมยังไงก็เอาอยู่ เอ่อ เป้าบริษัทอยากได้ขนาดไหนทำได้หมด วันหนึ่งอยากออกมาทำธุรกิจของตัวเอง พอทำแล้วทำไมมันไม่ได้อะ แต่เป็นคนเก่งมากเลยนะ ตอนอยู่ในองค์กรอะ ทำไมพอมาทำเองไม่ได้อะ
ป๊าเคยเจอ คือเขาเรียกว่าโตอยู่ในกรอบ เก่งอยู่ในกรอบ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมาทำธุรกิจส่วนตัวมันอิสระ
ค่ะ
คนเหล่านี้คิดนอกกรอบแล้วไปไม่เป็นเลย
ทำไมอะคะ?
ก็เขาชอบรับนโยบาย
ค่ะ
มีทีมทำตามเป้ามีแผน
ค่ะ
มีคนคอย support แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณเป็นเบอร์หนึ่งในบริษัทนะ
ค่ะ
ใคร support ไม่มีแล้วนะเพราะคุณเป็นเป็นเบอร์หนึ่งแล้วอ่ะนั่นแสดงว่าคุณต้องมีแนวความคิดของของการที่จะพาบริษัทโตบางบางคนอาจจะมีจุดตรงเนี้ยอาจจะบกพร่องอยู่แต่มองแต่ว่าณวันเนี้ยเรียนมาแล้ว
ค่ะ
ทำงานห้าปีแล้วโอ้เป็นหัวหน้าเป็นอะไรหมดเลย
ค่ะ
แต่เวลาสนามแข่งธุรกิจอ่ะมันคนละเวอร์ชันนะ
ค่ะ
มันมันมันไม่มีใครมาประเมินนะ
ค่ะ
ตัวคนเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องประเมินนะสิ่งเหล่านี้ที่ที่ป๊าป๊าบอกหนูไงว่าบริหารจุดหนึ่งอ่ะทำไมต้องขยับมาบริหารอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะบริหารจุดนี้เสร็จทำไมต้องขยับไปจุดหนึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันต้องมีจุดนี้แต่ถ้าบางคนมองแค่ว่าเฮ้ยผมเก่งแล้วอ่ะเรียนผมได้
ค่ะ
สามจุดแปด ขึ้นตลอดเลยเรียนได้เกียรตินิยมได้ทุนได้อะไรต่างๆทำงานโหแบบสามเดือนแรกก็อันดับต้นๆตลอดแต่เวลามาทำอ่ะเขาอาจจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
connection ก็ได้ถ้าทำบ้านเราเขาอาจจะมองแค่ว่าต้องเอาระบบจ๋า แต่บ้านเราก็อาจจะไม่ได้ระบบทั้งหมด
ค่ะ คือคนปะ คนไทย ต้องเรียกว่าคนไทยชอบอิสระ
ถูก ถูก
อะไรที่ตอนเขาอยู่ในองค์กรใหญ่ ๆ แล้วมันเป็นระบบ เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น พอมาทำเองมันจะมีแต่ทีมอีกแบบหนึ่งเนาะ พอเปิดบริษัทเองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงแรก ๆ เนี่ย การจะได้คนดี ๆ มาอยู่ด้วยมันยากมาก
ถูก
กว่าจะได้เนี่ย
สมมุติว่าตัวเขาสำเร็จทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
ทีมเขาก็อยากได้แต่คนแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วหนูลองนึกภาพดิ
เขาเพิ่งเริ่ม แล้วเขาจะหาทีมอย่างนั้นยังไง
แต่เขาเพิ่งเริ่ม แต่สิ่งที่เขาให้อะ
ค่ะ
มันแบบบริษัทไหนก็ให้อะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกว่าใครจบมาใหม่ผมให้เงินเดือน สามหมื่น
ค่ะ
อ่า อ่า อย่างเงี้ยไม่แน่นะแต่คุณบอกว่าผมจะ
ก็อาจจะใช่
จะไปแบกภาระได้ยังไงในเมื่อรายรับมันก็ยัง
ค่ะ
ยังนับหนึ่งอยู่
อืม
เห็นไหม มันจะมี
ค่ะ
step มีขั้นตอน ทำไมบริษัทใหญ่ๆเขาถึงเลือกคนได้อะ
ค่ะ
ทำไมเขาจะจ้างใครสักแสนหนึ่งทำไมทำได้
ค่ะ
แต่ว่าลองหนูเปิดบริษัทใหม่ภายในสามเดือนหนูบอกให้แค่ห้าหมื่นก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะ จริง ก็ความจริงมันไม่ใช่เรื่องพระเจ้าลงโทษเนาะ มันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ
ถูก
ที่บางคนเขามองไม่ออก
มันเป็น tactic ของของการบริหาร เป็น tactic ของการที่จะจะเป็นผู้นำเพื่อนำพาบริษัทนั้นไปให้ได้
ค่ะ อืม
แล้วถามว่าบางคนก็อาจจะพึงพอใจนะ มีบริษัทไปได้ไหมทำทำได้เลี้ยงพนักพนักงานเลี้ยงครอบครัวได้แต่มันไม่โตอะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตอะเหนื่อย
อืม
แต่ถ้าคนที่เขาพร้อมเขาเก่ง เจอวิกฤตเขาก็ปกติเขาก็เดินได้
ค่ะ อืม ถามเพิ่ม ถ้าอย่างเงี้ย ย้อนกลับไปสมัยเรียนเลย เราต้องมีเพื่อนอย่างงี้แน่นอน เพื่อนที่เรียนเก่งมาก เพื่อนที่เรารู้ว่า โอ้โฮ ถ้าสอบทุนอะไรเขาต้องได้แน่นอน ไปไหนก็ต้องประสบความสำเร็จ บริษัทใหญ่ ๆ แย่งตัวกัน แต่ทำไมวันเนี้ยเขาดูเหมือนหน้าที่การงานก็ไม่โตแล้ว ชีวิตส่วนตัวก็อาจจะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นด้วย ปะป๊าว่าเพราะอะไรอะคะ?
คือตอนเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเอาง่ายเหมือนเราทำงานหน้าหน้าเดียวเนาะ
ค่ะ
เรียนหนังสือเตรียมตัวไปสอบวัดผลหน้าที่แค่นั้นเองเลื่อนชั้นแต่แต่ตอนเรียนเนี่ยป๊ามีนะเพื่อนเรียน
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ เลย
ค่ะ
ป๊าไม่เก่งกับเพื่อนๆทำไงรวมรวมตังค์กันแต่คนเก่งมันชอบเล่นเกม
ค่ะ
เอาตังค์ให้มันไปเล่นเกมเราไม่เก่งต้องออกตังค์ให้มัน
อืม ให้เขาทำอะไรให้
ให้มันติวให้
แล้วดีขึ้นไหม?
ดีขึ้น
อ้าวเหรอ โอเค ก็ยังดี ก็ว่าเรายังรับอยู่
<chuckles> แต่เรา เราต้องหาวิธี
ค่ะ
เราหาวิธีว่าถ้าเราสู้เขาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ก็อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกอีกแบบหนึ่งอันนั้นคือตอนเรียนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่กลับกันอ่ะเวลาคนคนเอาง่ายแบบเหมือนป๊าว่าเรื่องเรียนเหมือนเรื่องทฤษฎีทฤษฎีคนนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยอะแต่เวลาลงสนามจริงอะอย่าลืมนะมีคู่แข่งนะแล้วคู่แข่งอะมันกรรมวิธีอะมันมีแค่กฎหมายคุ้มครองนะมันอาจจะมีใต้ดินอะไรก็ไม่รู้อะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมทุกอย่างเลยแต่คนที่เรียนเก่งเปิดตำราครับต้องมีกฎระเบียบต้องมีนู่นนี่มีอะไรแต่จุดยืดหยุ่นอาจจะน้อยก็ได้เพราะว่าชีวิตเขาแบบเป๊ะหมดไง
ค่ะ
แต่หนูว่าสังคมไทยเป๊ะหมดไหม
ไม่อะ
นิ่งทำธุรกิจด้วยถูกไหมอะไรอย่างนี้
คนไทยแปลกนะ มันยิ่งโกงบางทีมันยิ่งได้ดีนะคะ
<chuckles> แต่อาจจะไม่อาจจะไม่ยั่งยืนอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี <chuckles>
ถูกถูกถูก อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกหน่วยงานแล้วกัน ไม่ใช่ทุก segment ของตลาดนะคะอ่ะมาที่คำถามถัดไปค่ะทำไมบางคนพลาดแล้วชีวิตไปต่อได้ทำไมบางคนพลาดครั้งเดียวไม่เอาอีกแล้วหยุดกลายเป็นเหมือนกลายเป็นคนล้มเหลวไปเลย
ถ้าในมุมปฏิบัติหรือแล้วบริหารเนาะแปลว่า
ค่ะ
คนที่หนูบอกว่าทำล้มแล้วแบบไม่ลุกไม่ไหวว่างั้นอะไปไม่ไหวเลยเขาอาจจะเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้แล้วแบบมันเครียดมันยุ่งอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทำทำผลสุดท้ายอะมันล้มอะมันเหนื่อยอะสมมุติทำมาสามปีอะมันเหนื่อยทั้งสามปีเลยแล้วสุดท้ายมาเจอโควิดสมมุตินะ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วไปแต่กลับกันน่ะคนที่เขาแบบบริหารเก่งแล้วเขาวางระบบได้ออกแบบโครงสร้างดีเนี่ย
ค่ะ
เอาง่ายตัวป๊าเองนะเจอวิกฤตเราอยู่กรุงเทพด้วยอ่ะป๊าว่าน่าจะทะลุสิบสองวิกฤตที่หนักๆเลยนะ
ค่ะ
อ่ามากจริงๆมากมากกว่านั้นอีกแต่ก็ผ่านมาได้เพราะว่าเราเราต้องปรับตัวให้ได้แล้วก็ต้องออกแบบแล้วก็วางแผนให้ให้ได้อย่างหนูเนี่ยตั้งแต่หนูหนูเรียนปริญญาตรีเนี่ยจนจบโทมาแล้วมาทำงานกับป๊าป๊าเชื่อหนูยังเจอวิกฤตตอนเรียนเลยตอนที่เรียนออสเตรเลียเนาะหนูก็ไม่ได้ไปเรียน
ค่ะ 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 ถูก
ไปไม่ได้อะ
ค่ะ
เห็นไหมอันนั้นก็คือในหน้าของหนูเนาะตอนป๊าป๊าเหมือนกันป๊าห้ามออกจากบ้านแต่ป๊าต้องขายรถอ่ะ
อืม
เราต้องหาวิธีแล้ว
ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนกันป๊าทำทำอีกหน้าที่หนึ่งหนูก็ทำอีกหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า
แต่ทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองหมด
มีแต่ว่า
อยู่ที่ว่าจะแก้ยังไง
บางคนเนี่ยเขาล้มแต่เขาเขารู้ไงว่าเดี๋ยวป๊าเคยถูกหัวหน้าป๊าสอนอย่างเนาะเขาบอกว่าทุกโปรเจกต์เนี่ยไม่ได้สำเร็จที่เราคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ห้ามนั่นแสดงว่าเราต้องแบกปัญหาเนี่ยเพราะป๊าเป็นโปรเจกต์เนาะคือไม่ใช่ว่าปัญหาเนี่ยโอ้โหแบบไม่สำเร็จแล้วมันโทษตัวเองอย่างเดียว
ค่ะ
แต่โปรเจกต์นี้มันอาจจะคนใช้คนพันคนโปรเจกต์นี้เล็กหน่อยอาจจะใช้ห้าร้อยคนแต่ไม่ใช่ว่าโอ้เราต้องเป็นซูเปอร์แมนคนเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราทำงานแล้วมันเครียดทำงานแล้วไม่สนุก
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมมันมันต้องเลเวลไหนเราต้องรับผิดชอบเลเวลไหนที่ทีมต้องรับผิดชอบมันต้องแบบนั้น
ค่ะ อืมโอเคขอกลับมาไอ้เรื่องสมัยเราเด็กๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะว่าแล้วคนเราอะมันจะเรียนทำไมเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เราเรียนอะมันไม่สามารถใช้ในชีวิตจริงได้หรือใช้ได้จริงก็ใช้ได้น้อยมากเรื่องที่เราเรียนมาอย่างเช่นเรื่องที่ป๊าป๊าเรียนมาตอนป๊าป๊าอยู่ปริญญาตรีอย่างเงี้ยทุกวันนี้ป๊าป๊าได้ใช้บ้างไหม
เอางี้ถ้า พูดถึงเรื่องการศึกษานะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะหลายคนเลยถ้าไม่ได้วิชาชีพจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แทบไม่ได้ใช้อ่ะ
อา ถ้าไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้เป็นวิศวกร
ถูก ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิศวกรไม่ได้เป็นทนาย
นักบิน ทนายอา
อ่า แล้วหนูนึกภาพอยู่ดีๆอ่ะแบบเป็นเซลล์อย่างเงี้ย
คืออะไร
ถูกไหมบางคนบางคนจบวิศวะยังมาเป็นเซลล์เลยบางคนอาจจะบัญชีก็ได้มาเป็นเซลล์เห็นไหม
<chuckles> ค่ะ
คือคือการศึกษาเนี่ยป๊าในมุมของป๊ามันเป็นการขัดเกลามันเป็นการขัดเกลาเป็นการควบคุมจิตใจเป็นการวุฒิภาวะ
ค่ะ
ทำให้เรารู้จักคำว่าอดทนเนาะถ้าหนูไม่อยู่ตามหลักสูตรเขาหนูก็ไม่จบนะ
ค่ะ
อ่ะหนูบอกว่าผมขยันห้าวันผมขอจบเลยมันมันก็ไม่ได้ถูกไหมนอกจากหนูไปสอบเทียบแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ยอีกอีกอีกประเด็นนึง
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ไม่ใช่ว่าเรียนมาแล้วไม่เห็นได้ใช้เลยอย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
เราต้องมองก่อนว่าสมมุติโรงเรียนไหนอะสอนผลิตเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ
แต่หนูเป็นเจ้าของโรงงานสมมุตินะมันมันมันไม่มีแต่ว่าเทคโนโลยีมันพาพัฒนาไป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าป๊ามองมองงั้นนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเรียนมาแล้วคนสิบคนป๊าว่าดีไม่ไม่ดีใช้ยังไม่ถึงสามคนเลย
ค่ะ
ที่เหลือมันไม่ตรงอะแต่ต้องมาปรับใช้เพื่อให้เข้ากับงานที่ตัวเองรับผิดชอบ
อืม ค่ะ
มากกว่า
โอเค โอเค อยากถามเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เวลาดีกว่า ทำไมเราถึงใช้เวลาทั้งวันอะคะกับเรื่องเล็ก ๆ แต่ไม่มีเวลากับเรื่องสำคัญเลย อย่างเช่น โดยส่วนตัวก็เป็นนะคะ พอทำงานน่ะ ปัญหาเล็ก ๆ ประจำวันน่ะ ปัญหา Day to day เนี่ย ปัญหาที่ต้องแก้วันนี้ให้มันเสร็จ มันวิ่งเข้ามาหาเราเยอะมาก
อืม
แต่ความจริงงานสำคัญจริง ๆ ที่เราคิดไว้อะ มันคืองานในอีก สาม เดือนข้างหน้า หก เดือนข้างหน้า หรือ หนึ่ง ปีข้างหน้า เป็นพรอเจกต์ใหญ่ ๆ เลย อันเนี้ยคือสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ แต่ทำยังไงให้เราจัดสรรในพวกเนี้ย ไอ้เรื่องเล็ก ๆ เนี่ย ให้มันเลิกรบกวนจิตใจเรา แล้วสามารถไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญได้จริง ๆ อะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการเรียงลำดับขั้นตอนของงาน
ค่ะ
เนาะเป็นการออกแบบแต่เพื่อหนูต้องไปดูว่าเอายกตัวอย่างแล้วกันหนูบริหารไทยพัฒน์
ค่ะ ค่ะ
หนูคิดว่าไทยพัฒน์องค์ประกอบแต่ละวันมีอะไรบ้างสมมติมีทั้งหมดสิบเรื่อง
ค่ะ
แล้วสิบเรื่องเนี่ยหนูต้องรับผิดชอบอะไรวันนี้สมมุตินะ
ค่ะ
อันนี้แบบสัมภาษณ์ไปด้วยอาจจะสอนไปในตัวด้วย
ค่ะ
หนูอาจจะเป็นคนแก้ปัญหาสักเก้าเรื่องแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
คือมี สิบ เราแก้เอง เก้า
ถูกอันเนี้ยหนูเริ่มไม่บริหารละเพราะหนูไม่ได้ไปไปกระจายให้ทีม
ค่ะ
หนูไม่ได้ไปไปกระจายให้ผู้จัดการ
ค่ะ
หนูไม่ได้ไม่ได้ไปกระจายให้หัวหน้าช่าง
ค่ะ
หนูไม่ได้ให้แอดมินเป็นคนไปดูแลถูกไหมดีไม่ดีหนูอาจจะบริหารอยู่แค่สองเรื่องก็ได้
ค่ะ
ถ้าเกินนั้นไปหนูหนูดูดูป๊าแล้วกันป๊าดูร้อยห้าสิบคน
ค่ะ
หนูว่าป๊ายุ่งไหม
ดู ดูว่างที่สุดในบริษัท ขออนุญาตนะคะ ดูว่างที่สุดในบริษัทแล้ว เพราะว่าก็จะเดินไปเดินมานะคะ แล้วก็จะนั่งดูตัวเลขอย่างเดียว <chuckles>
ก็อยู่ที่เราไงใครรับผิดชอบเรื่องอะไรใครรับผิดชอบประเด็นไหน
ค่ะ
ทุกอย่างเลยแต่เนี่ยหนูก็ต้องไปดูว่าวันนี้หนูมีทีมยังไม่ถึงสิบคนเลยถูกไหม
ค่ะ
แต่ป๊าเชื่อได้ว่าหนูสามารถบริหารได้
หรือ มันเป็นเพราะว่าเรามีไม่ถึง สิบ คนมันเลยยุ่ง
ไม่
อ๋อ
อยู่ที่เราอะไปวางระบบให้คนเขาก่อน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับว่าคนเนี้ยผู้จัดการหยุดแล้วใครรับผิดชอบให้
ค่ะ
ถ้าแอดมินหยุดใครรับผิดชอบให้หัวหน้าช่างหยุดใครรับผิดชอบ
อันนี้ขอออกนอกเรื่องเลยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อที่จะสัมภาษณ์วันนี้แหละ แล้วถ้าไอ้คนที่มันอยู่อะ ในวันนั้นมันไม่มีคนที่ไว้ใจได้เลย
อ้าวแล้วงั้นจะเรียกทีมได้ไงเหมือน
ก็มันยัง มันยังเป็นน้ำอยู่ ไงทุกวันเนี้ย มันเป็นน้ำ
หนูก็ต้องไปดูว่าเราต้องการอะไรก็ประชุมถูกไหม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ที่ป๊าว่าหนูยังยังขาดเรื่องการ meeting กัน
ค่ะ
หนูก็ต้องเรียกทีมมาถ้าหนึ่งครั้งต่อ week อ่ะมันไม่ไม่ประสบความสำเร็จหนูก็ต้องสองครั้งถ้าสองไม่ work หนูอาจจะขอหลังเลิกงานอีกครั้งเป็นสาม
ค่ะ
แล้วค่อยค่อยลดน้อยออกไป
ค่ะ
อย่างว่าป๊างานขายถ้าค่าเขาเดินได้ป๊าป๊าจะคุยคุยน้อยแต่ถ้าตัวแดงป๊าคุยเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ถี่แต่อย่างเดือนเนี้ยป๊าแทบแทบไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ได้ได้โอเคได้ดีเราก็ต้องปล่อยวันนี้เหมือนกันนะสมมุติลูกค้ามาเงี้ยใครต้อนรับจริงก็ไม่ได้เกี่ยวกับหนูแล้วหนูต้องออกแบบอ่ะภายในเพชรยนต์ร้องเรียนมาไทยพัฒน์ใครรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมหนูก็ต้องมีมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแต่ไม่ใช่ทุกคนวิ่งมาหาหนูก็หนูออกแบบไว้เองให้เขาวิ่งมาหาหนู
อืม ค่ะ
อันในมุมป๊านะ
อ่ะ อันเนี้ยความจริงมันจะไปคำถามข้อถัดไปได้ก็คือทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อย ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรที่มันหนักอ่ะ มันไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ มันเป็นเล็ก แต่ความจริงเมื่อกี้ที่ป๊าตอบมาก็ค่อนข้างจะตอบแล้วล่ะค่ะว่าเราบริหารจัดการ เอ่อ การจัดลำดับความสำคัญของเราคืออะไร
ถูก
นะคะ แล้วก็แล้วคนที่จะรับหน้าแทนเราในเรื่องจุกจุกจิกจิกอย่างนี้ล่ะ คือใครเบอร์หนึ่ง สอง สาม จะเป็นใครที่ช่วยดูแลเราเนาะ
ป๊าจะยกตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกัน
ค่ะ
ป๊าว่าสิ่งที่เขาวิ่งมาหาหนูบางครั้งค่าใช้จ่ายอะยังหลักร้อยหลักพันอยู่เลยแต่วิ่งมาหาหนูแต่ทีมซื้อรถตั้งแต่ห้าแสนจนถึงล้านทำไมเขาไม่วิ่งมาหาป๊า
ถั่ว ค่ะ
เออเฮ้ยเงินต้องต่างกันเยอะมากเลยนะ
ไม่ เขาวิ่งไปหามือขวาต่อไง มือขวาของป๊า
ก็หนูยังไม่มีมือขวา
ซึ่งซึ่งอยู่นอกกรอบตอนนี้นะคะ เขา เขาก็คือไปทำงานของเขานะคะ
เนี่ยหนูก็ต้องนี่ไงบริหารจัดการหนูหนูยังไม่ใช้สองอย่างเนี่ยให้ให้มันสมบูรณ์แบบ
โอ้ย อายุเพิ่งเท่านี้กว่าจะเจอ่มือขวาที่ถูกใจ
ใช ถูก
ใครสนใจอยากมาทำงานร่วมกันก็สมัครมาไว้ได้นะคะ
<laughs> น้องขิงกำลังหาเลขาอยู่นะครับ
อ่า โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้ถามคำถามที่เกี่ยวกับชีวิตแหละ ที่หลาย ๆ คนน่ะรู้สึกว่ามันเป็นเพราะพระเจ้าลงโทษฉันแน่เลย ฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที ไม่รวยสักที ไม่อะไรสักที ก็ลองเอากลับไปคิดกับตัวเองดูนะคะว่า เอ่อ เป้าหมายที่แท้จริงของเราอะคืออะไร มีวันหนึ่งขอแชร์เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันค่ะ คุณพ่อโทรมาหาตอน สามสี่ ทุ่ม ตอนนั้นเป็นช่วงที่ยอดที่เราดูแลอยู่เนี่ยมันตกต่ำมาก แล้วเขาก็โทรมา แล้วก็บอกว่า เออ ความจริงเป็นคนที่ขยันมากเลยนะ แต่ไม่เคยขยันถูกจุดเลยอะ คือตั้งแต่วันนั้นก็คือจำคำนี้มาตลอด แล้วก็แบบ เอ๊ะ เออ หรือมันจะจริง คือวันที่ ณ วันที่เราฟังคำพูดนั้นอะ ถามว่าฟังปุ๊บแล้วมันเสียใจไหม มันเสียใจนะ มันเสียใจที่แบบ เฮ้ย ทำไมทำขนาดนี้ถึงไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็นใจ แต่ว่าพอนึกย้อนๆดูมันก็มีอีกหลายคนมากๆบนโลกใบนี้นะคะ ที่พยายามอย่างหนักจริงๆอะ แล้วก็ยังไม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขิงก็กำลังก้าว ก้าวข้ามช่วงแบบนั้นเหมือนกัน ใครมีอะไรยังไง มีประสบการณ์คล้ายๆกันก็แชร์กันลงมาข้างล่างได้เลยค่ะ
ป ป๊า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 เสริมให้นิดนึงแล้วกัน คือบางครั้งน่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนหนูเรียนนะ
ค่ะ
แต่ว่าปีเนี้ยหนูเข้ามาทำงานป๊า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 จะต้องเทรนให้หนู แล้วก็ต้องชี้นำแนะนำแต่ทุกครั้งป๊าป๊าจะให้หนูเดินก่อน
ค่ะ
แล้วป๊าก็จะค่อยๆสะกิดตามมา แต่ทุกครั้งที่ป๊าป๊าพูดเนี่ย เพื่อให้หนูอะได้เตือนสติ แต่ไม่ได้มากดหนูนะ
ค่ะ
แต่ที่ป๊าป๊าบอกอะมันเกาไม่ถูกที่คันอะขยันนะ แต่ขยันแบบ
ขยันอะไรไม่รู้
อ่าขยันอะไรไม่รู้แล้วก็เหนื่อย
เขาบอกขยันอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เหนื่อยมาก
ถูกไหมฮะ <chuckles> แล้วก็เหนื่อย
แล้วก็ไม่ได้จะยอดดีขึ้นเลย
<chuckles>
ก็ ก็ ก็คือเขากดนั่นแหละนะคะ ก็คือเขา เขาช่วยกดดันให้เราไปคิดหาวิธีการอื่น ไม่จมปักอยู่กับเรื่องเดิมๆ
ใช่
ทำแต่อะไรเดิมๆ ที่มันรู้สึกเหนื่อยแบบเดิมๆนะคะ
ไม่งั้นอ่ะเวลาหนูทำงานมันเขาเรียกว่าหนูจะมีคนมาป้อนให้ตลอด แต่แล้วป๊าป๊าใครจะป้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเราต้องคิดเองเราต้องมองว่าถ้าถ้าเราจะก้าวไปตรงเนี้ยแล้วอะไรอ่ะที่มันจะทำให้เราก้าวไปตรงนั้นได้ แล้วอันเนี้ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะแล้วเราเข้าไปแก้ยังยัง
ค่ะ
แล้วเรามีวิธีแก้ไหมหนึ่งสองสามยังเรายังไม่ได้ออกแบบไงยังไม่ออกแบบ
แล้วปัญหามันก็วนอยู่ในอ่าง
ถูกมันก็วนกลับมาเพราะว่าเขาเรียกว่าอำนาจอะทุกอย่างเนาะเพราะไงคือเราเจ้าของอะ
ค่ะ
มันมันมันทำได้ทุกจุดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีกรรมวิธีแต่ว่าโอเคแหละหนูยังใหม่อยู่แต่ป้าเชื่อได้ว่าหลังจากนี้หนูจะเริ่มเรียนรู้ขอให้ทุกครั้งอะที่ป้าบอกเมื่อต้นชั่วโมงนะว่าถ้าเราทำตัวน้ำไม่เต็มแก้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าป้าเชื่อได้ว่าเอาเป็นอุปสรรคเราใช่ไหมเราเด็กนี่ถาม
ค่ะ
แนะนำเจอรุ่นพี่ไม่จำเป็นต้องอาชีพเดียวกับเราแต่เออประโยคนี้เข้ามาเจอแล้วเรามามาปรับใช้ทุกครั้งที่ป๊าป๊าพบรุ่นพี่หรือเจออยู่กับรุ่นพี่เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้ทำรถนะเขาทำอะไรก็ได้แต่ป๊าป๊าเอามา apply มาปรับใช้
ค่ะ
อ่าถึงตอนนั้นเขาบอกการสร้างทีมมันสำคัญ
ค่ะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ความจริงได้ข้อคิดเยอะมากนะ วันนี้ทุกคนลองตั้งใจฟังแล้วเอากลับไปตกผลึกดูนะคะ คิดว่าต้องช่วยอะไรได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ สำหรับพี่ๆที่ดูอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Talk กับป๊าด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ